กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใน EP นี้ Seemim IT จะพามาดู เบราว์เซอร์ระหว่างเจ้า Google Chrome กับเบราว์เซอร์ Microsoft Edge นะครับ ว่าใครใช้งานแรมของเครื่องเรามากกว่ากันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ ผมจะกดเปิดที่ Google Chrome ก่อนนะครับ ในการทดสอบนี้ผมจะเปิดให้มันเป็นโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ เริ่มแรกเรามาเปิด Chrome ก่อนเลยครับ จากนั้นย้ายมาอยู่ฝั่งซ้าย ต่อไปนะครับเราก็จะมาเปิด Microsoft Edge ในโหมดเดียวกันเลยครับ เพื่อให้ ทดสอบ จากนั้นเราจะย้ายมาอยู่ฝั่งขวานะครับ เมื่อเราเปิดทั้งสองเบราว์เซอร์นี้เสร็จแล้ว จากนั้นมาดูที่ Taskbar กันเลยครับ ขวา เปิดที่ Task Manager เลยครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าเจ้า Google Chrome จะกินแรมมากกว่า Microsoft Edge เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยถือว่าไม่เยอะเลย ถือว่าไม่เยอะเลย เดี๋ยวเราลอง กดเข้าดูสักหนึ่งเว็บไซต์นะครับ ว่าจะต่างกันเยอะไหม มาที่จู ก็จะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเปิด2เบราว์เซอร์ค่อนข้างกิน ทรัพยากรของแรมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอาละครับ คราวนี้เราเปิดพร้อม กันทั้ง2เว็บ แล้วนะครับสองเว็บ บนเบราว์เซอร์คนละเบราว์เซอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใคร ใช้แรมมากกว่ากัน ก็ยังเป็น Chrome นะครับ ที่ใช้งานแรมเครื่องของเรามากกว่า Microsoft Edge เอาละครับ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งเบราว์เซอร์ ให้เป็นเบราว์เซอร์หลักของเครื่องเรานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เครื่องเราเปิด2โปรแกรม ในการใช้งานนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกินแรมเครื่องเราค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดทั้ง2เบราว์เซอร์นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ากินแรมเยอะมาก ขั้นตอนการ ตั้งค่าเป็นค่า default browser นะครับ ให้เรามาที่มุมซ้ายล่าง จากนั้นมาที่ Start ครับ แล้วก็มาที่ setting จากนั้นมาที่ App ครับ ตรงนี้เลย App คลิกเข้าไป จากนั้นมาที่ Default App ครับ Default App จะอยู่ อันที่2ครับ แล้วกด คลิกมาที่ Default App จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ อันนี้ปกติผมจะใช้ Microsoft Edge เป็นเบราว์เซอร์หลักของผมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้ Chrome หรือว่า Mozilla Firefox เป็น เบราว์เซอร์หลักเราก็สามารถ คลิกเลือกตรงนี้ได้เลยครับ จิ้มตรงนี้ก็ได้ครับ จิ้มตรง ไอคอนเบราว์เซอร์นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือก ว่าเราจะเลือกใช้เป็น Firefox หรือว่าเราจะเลือกใช้เป็น Chrome ในขั้นตอนนี้ผมจะเปลี่ยนมาใช้ Chrome นะครับ สมมติผมจะเปลี่ยนมาใช้ Chrome ผมก็เลือก Chrome ได้เลย มันก็จะมาแล้วครับ บางท่านพอเราคลิกไอคอน Chrome มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกเป็น Switch Anyway นะครับ มันจะมีให้เราเลือกแต่ของผมมันไม่มี เราก็จะได้ Chrome เป็นเบราว์เซอร์หลักเราแล้ว การมีเบราว์เซอร์หลักมันดียังไง เบราว์เซอร์หลักมันก็จะดีตรงที่ว่าเวลาเราเปิดคลิกลิงก์ ที่ส่งมาทางอีเมล หรือว่าส่งมาทางไลน์นะครับ มันก็จะเด้งเข้าไปเปิดใน เบราว์เซอร์ Chrome ให้เราเลย โดยที่มันจะไม่กลับมา Microsoft Edge นะครับ เดี๋ยวผมคลิกตัวอย่างให้ดู เนี่ยครับ มันก็จะมาเปิด ผมเข้าลิงก์นี้มันก็จะมาเข้า ตัว Chrome ให้ผมเลย เอาละครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการทดสอบเจ้า Google Chrome กับเจ้า Microsoft Edge นะครับ ว่าใครใช้งาน Memory เครื่อง เรามากกว่ากันนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบบนคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของผมนะครับ ส่วนคอมบางท่านอาจจะได้ผล การ ใช้งาน Memory ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ค่า cache ของ เบราว์เซอร์ของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่มันก็จะใช้งาน แรมของเราต่างกันเล็กน้อยแหละครับ อยู่ที่ใครจะชอบก็ ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ ส่วนจุดประสงค์สำคัญก็คือ ผมอยากจะให้เราเลือกใช้ของค่ายใดสักค่ายหนึ่งนะครับ ไม่อยากให้เปิดพร้อมกัน เพราะว่าพอเปิดพร้อมกันแล้วมันจะค่อนข้าง กินทรัพยากร แรมของเราเยอะแล้วก็จะทำให้เครื่องเราอืดนะครับ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ หรืออยากให้ผมทดสอบเบราว์เซอร์ ไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หากชอบคอนเทนต์ทางด้าน IT แบบนี้ฝากกดติดตามช่องเรา หรืออยากพูดคุยปัญหาปรึกษาทางด้าน IT คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก มือถือ ระบบอินเทอร์เน็ต ก็สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมทักมาคุยด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ